สละสัญชาติเกาหลีเพื่ออยู่ติดดินแบบคนไทย นอกจากโค้ชเช เปลี่ยนชื่อซื้อบ้านหอบครอบครัวตั้งถิ่นฐานจังหวัดนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมวันเดียวกัน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ได้นำโค้ชเช เชยองซอก หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยและทนายความ มายื่นเอกสารขอสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการ ต่อพลตำรวจเอกเอกพงษ์กองนาค ผู้กำกับการฝ่ายกฎหมายและวินัย กองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสันติบาล โดยมีน้องเทนนิส พร้อมด้วยผู้ฝึกสอน มาร่วมลงนามในเอกสารเป็นสักขีพยาน ซึ่งมีการสอบสัมภาษณ์และทดสอบทักษะความเป็นคนไทยประเมินเป็นคะแนนด้วย โค้ชเชเผยว่า ตอนนี้ตนชื่อชัดชัยเชแล้ว การได้มาทำเรื่องโอนสัญชาติรู้สึกดีใจมากๆ และขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมล และทุกคนที่ช่วยเดินเรื่องให้ทุกอย่างเต็มที่ ดีใจจริงๆ เพราะหวังมานานแล้วคือการได้เป็นคนไทย อยากช่วยพัฒนาเทควันโดไปยาวนาน อยากอยู่เมืองไทยนานๆ ตนและครอบครัวก็รักเมืองไทย อยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ ปีทำอะไรไม่ได้หลายอย่าง เพราะเราไม่ได้เป็นคนไทย แต่หลังจากนี้คงได้เป็นคนไทยอย่างเต็มตัว ซื้อบ้านในเมืองไทย อยู่ไปตลอดชีวิต โดยตอนไปยื่นเอกสาร มีโอกาสได้สอบสัมภาษณ์ทดสอบความเป็นคนไทย ซึ่งผลออกมา หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม รู้สึกยินดี และอนาคตถึงตนจะมีชื่อไทยเป็นชัดชัย แต่ก็ยังให้คนไทยทุกคนเรียกตนเองว่า โค้ชเชเหมือนเดิมได้ ในที่สุด น้องเทนนิสพานิพักวงศ์พัฒนกิจ จอมเตะสาวไทยเบอร์หนึ่งของโลกรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ก็ผงาดคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์เหรียญแรกให้กับทีมกีฬาเทควันโดไทย ภายใต้การฝึกฝนของโค้ชเชยองซอก ย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีมข่าวกีฬามติชนเคยสัมภาษณ์พิเศษ โดยมีประเด็นที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจในศักยภาพของน้องเทนนิส แนวทางการสอนสไตล์เกาหลี ความรู้สึกต่อฉายาโค้ชจอมเฮียบ จนถึงเส้นทางชีวิตทั้งเมื่อวาน จนถึงพรุ่งนี้ ต่อไปนี้คือถ้อยคำเหล่านั้นจากบทสัมภาษณ์ เปิดอกคุย เชยองซอก โค้ชโสมขาวหัวใจไทยแท้ เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์มติชนรายวันฉบับวันอาทิตย์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ นับเป็นเวลากว่า สิบเก้า ปีแล้วที่โค้ชเชยองซอก เข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จวบจนถึงปัจจุบันโค้ชสายเลือดโสมขาวรายนี้ปลุกปั้นทัพจอมเตะไทย ก้าวไปสร้างผลงาน สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติมาแล้วมากมาย จนล่าสุดโค้ชเชยองซอก ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดในการขอเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทย หลังจากที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเป็น สิบ ปีแล้ว ในครั้งนี้โค้ชเชยองซอก เปิดโอกาสให้สัมภาษณ์เจาะลึกถึงเหตุผลสำคัญ ที่เขาตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการขอเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทย เพราะตามกฎหมายไทยแล้ว ต้องให้ผู้ขอเปลี่ยนสัญชาติจำเป็นต้องแสดงเจตนาที่จะสละสัญชาติเดิม รวมทั้งโค้ชเชยังได้เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นกับกีฬาเทควันโด และการเดินทางมาเป็นเฮดโค้ชทีมเทควันโดไทย จนทำให้เขาหลงรักเมืองไทย และกลายเป็นคนที่มีหัวใจไทยแท้